ที่คุณคุยอยู่เนี่ยมี2ในทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ย ให้ มั่นใจ 100% 1000% เลยว่าสแกมเมอร์แน่นอนค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับ RealWaew สไปอเมริกาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมา ในช่วง RealWaew มาแชร์
RealWaew มาแชร์
วันนี้เรื่องที่เราจะมาแชร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์นะคะ ให้สาวๆลองเช็คตามนี้ดูนะคะว่าผู้ชายหรือว่าหนุ่มๆที่คุณ กำลังคุยกับสาวๆอยู่นะเช็คดูว่า คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยใช่สแกมเมอร์หรือเปล่าควรจะพอแค่นี้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็คือเช็คโปรไฟล์ค่ะไม่ว่าเพื่อนๆจะคุยกับ ต่างชาติ ในแอปไหนก็ตามนะคะ Facebook IG WhatsApp ลอง Line ก็ได้ลองเข้าไปดูในโปรไฟล์ของเขาว่าโปรไฟล์ของเขาเนี่ย เปิด ตั้งแต่เมื่อไหร่เปิดปีไหนหรือว่าเพิ่งเปิดแบบ 2-3 วันก่อนที่จะทักเรามาหรือ add friend เรามาเนี่ยอันนี้คือให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนหรือว่าโปรไฟล์เปิดมานานแล้วแต่ว่าไม่เคยมีการอัปเดตชีวิตประจำวันเลย ไม่เคยมีการโพสต์อะไรเลยแล้วก็เพื่อน ในโปรไฟล์เนี่ยก็จะมีเฉพาะกลุ่มเป้าหมายกลุ่มเหยื่อนะคะถ้าเป็นโปรไฟล์ผู้ชายก็จะมีแต่ผู้หญิง follow ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีแต่ผู้ชาย follow อันนี้ให้สังเกตไว้เป็นอันดับแรกเลยนะ ต่อมาอยู่ดีๆก็คือมีถ้าคุณอยู่ดีๆแล้วมีข้อความเด้งเข้ามาไม่ว่าจะเป็นใน Line IG Facebook เด้งเข้ามาแบบจีบคุณแบบฮัลโหล my sweetheart มาถึงก็เรียกคุณแบบนี้เลยแบบว่าฮัลโหล my love หรืออะไรเงี้ยหรือว่าเป็นภาษาไทยก็ที่รักอะไรอย่างนี้ถ้าอยู่ๆมาแล้วแบบมาแบบลุกแบบจีบแบบนี้เลยคือพวกมิจฉาชีพพวกเนี้ย มันจะไม่ได้สนใจเลยนะคะมันเป็นการสุ่มเหยื่อมันไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะแต่งงานหรือว่าจะโสดมีครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่สนใจมันจะสุ่มสุ่มสุ่มคือเหมือนกับว่า หนึ่งคนเนี่ย ส่งไปประมาณแบบ10 20เหยื่อ20คนอะไรเงี้ยใครตอบกลับมีการตอบกลับก็จะ ทำตามขั้นตอนต่อไปเนาะ ต่อมาก็คือ การเช็คโปรไฟล์นะคะโปรไฟล์เนี่ย ถ้าคุณสังเกตดีๆเลยนะพวกมิจฉาชีพเนี่ยจะใช้โปรไฟล์ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น หน้าตาดีๆคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีหุ่นดีผิวขาวถ้าไม่เป็นฝรั่งก็จะเป็นอารมณ์เหมือน หนุ่มดูไบแบบว่าเป็นแขกเป็นอิสลามเป็นดูไบที่แบบรวยหรือไม่ก็จะเป็น เอเชียแบบฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบว่าล่ำๆแล้วหุ่นดีหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ส่วนใหญ่ที่สังเกตง่ายๆเลยนะคะก็จะถ้าเรา บางมิจฉาชีพบางคนเนี่ยเขาจะใช้กลุ่ม เกาหลีเคป๊อปหรือว่ากลุ่มคนดังเป็นรูปคนดังนะคะว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ นักบินคนนี้นะคะที่เราขึ้นหน้าจอเนี่ยอันนี้เป็น มิจฉาชีพจะใช้รูปคนนี้เยอะมากคืออารมณ์ง่ายๆว่าชื่อของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปประมาณเป็นล้านล้านครั้งแล้วค่ะที่เหยื่อผู้หญิงโดนกันเนาะ พวกมิจฉาชีพเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรหรอกจะชอบอวดรวย จะชอบ แสดงให้เห็นถึงฐานะทางบ้านว่าแบบมีรถสปอร์ตมีบ้านหลังใหญ่หรูหราทำเหมืองแร่ขุดทองโน่นนี่นั่นคือพูดแต่เรื่องรวยพูดแต่เรื่องเงินอวดเงินอวดรวยให้เรารู้สึกว่า เขารวยน่าเชื่อถือแล้วก็จะชอบแบบใช้อาชีพที่มีความมั่นคงนะคะเช่นอาชีพทหารตำรวจเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ได้รับความนิยมมากๆเป็นหมอนี่ก็ด้วยแล้วก็เป็นนักบินค่ะ 3-4 อาชีพนี้จะฮอตมากหรือไม่ก็เป็นวิศวกร นี่คืออาชีพหลักที่มิจฉาชีพใช้ ต่อมาเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ย จะแบบว่าโทรไปจะไม่รับแต่จะโทรกลับมาเองโทรไปยังไงเขาก็ไม่รับแล้วก็อ้างว่าประชุมอยู่นะติดธุระโน่นนี่นั่นหรือว่าอยู่ตรงกองทัพทหารไม่มีสัญญาณ ที่จะรับสายโน่นนี่นั่นแต่ว่าจะโทรมาเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือข้ออย่างหนึ่งที่แบบเจอกันบ่อยมากๆเลยก็คือ บอกรักเราบอกรักเราทุกวันแล้วก็รู้สึก you คือ my angel ฉันไม่เคยเจอใครที่แบบดีเราสู่ถูกใจเหมือนเธอมาก่อนโน่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งของขวัญมาให้เพื่อหลอกล่อเหยื่อให้เราตายใจส่งเป็น แหวนเพชรบ้างเป็นเงินสดบ้างหรือว่าไม่ก็เป็นของแบรนด์เนมของแบบมีมูลค่าเยอะๆมากมายแล้วก็ผ่านไปแล้วเขาก็จะส่งเป็นเหมือนกับ ใบยืนยันการส่งสินค้ามาให้เราจะส่งเอกสารสำคัญรับรองมาให้เราว่าตอนนี้ของอยู่บนเครื่องบินแล้วนะเราก็จะถ่ายรูปพัสดุมาให้เราบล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 านะคะ ตัวนี้ให้สังเกตว่าถ้าเขาส่งลิงก์อะไรมาให้เราอย่าคลิกเด็ดขาดนะคะเพราะว่าลิงก์พวกนี้บางทีมันเป็นลิงก์ที่พอเราคลิกปุ๊บ มันจะดูดข้อมูลในโทรศัพท์ของเราหมดเลยหรือบางลิงก์มันก็จะให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวถ้าเป็นแบบนี้คือ ให้มั่นใจเลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนแล้วก็ พอของมาถึงเรา แล้วก็จะมีสายเข้าบอกว่ามีของมาส่งถึงคุณกคุณขอนะคะแต่ว่าคุณต้องมีการจ่ายภาษีโน่นนี่นั่นเพื่อหลอกล่อให้เหยื่อตายใจว่าของที่เราจะได้มาเนี่ยมันมูลค่ามากกว่าภาษีที่เราต้องจ่าย แต่สังเกตยังไงอ่ะเป็นฝรั่งเป็นต่างชาติแต่บัญชีที่ให้เราโอนไปก็เป็นบัญชีคนไทยนะคะอันนี้อย่าไปหลงเชื่อนะคะ มิจฉาชีพเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำกันนะคะมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะส่งพวกเอกสาร ที่สำคัญสำคัญให้เรานะคะไม่ว่าจะเป็น statement นะคะหรือว่าบัญชีธนาคารหรือว่า ข้อมูลธนาคารโชว์เงินในบัญชีส่งเป็นพาสปอร์ตให้เราดูหรือว่าเอกสาร ต่างๆเอกสารสั่งซื้อของเอกสารส่งของหรือว่าเอกสารส่งพัสดุที่เขาจะส่งมาให้เราผ่านทางเครื่องบินมีการส่งลิงก์มีการส่งเอกสารมาให้เรายืนยันว่าเขาเนี่ยได้ทำการส่งของให้เราแล้วหรือว่าส่งเป็นเอกสารเหมือนกับตั๋วเครื่องบินมาอะไรอย่างเงี้ยว่าจะบินมาหาเราอันนี้ค่ะ มันใช้ Photoshop ทำกันได้ง่ายมากๆเลยมัน หรือถ้าบางคนเนี่ยบ่ายเบี่ยงไม่ยอมเปิดกล้อง ขอวิดีโอคอลหน่อยบอกรักเราทุกวันฉันรักเธอยิ่งบางคนนะคือพิมพ์มาเป็นภาษาไทยเลย ผมโน่นนี่นั่นผมฉันโน่นนี่นั่นคือเป็นภาษาไทยถ้าให้สังเกตดีแบบมีสตินะทุกคน มันเหมือนภาษาไทยที่แปลมาจาก Google นึกออกปะมันเป็นแบบมันเป็นข้อความที่ Google แปลมันไม่ใช่ภาษาไทยคำพูดที่เราพูดกันอ่ะมันไม่ใช่ภาษาพูดแต่มันเป็นภาษา Google แปล ให้สังเกตดีๆนะคะอย่าไปหลงเชื่อพวกนี้ถ้าเขาเป็นฝรั่งจริงอ่ะ เขาไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะเขาจะพูดภาษาไทยแบบ พิมพ์ได้ขนาดนี้โอเคพูดภาษาไทยมันเป็นไปได้พูดฟังเป็นไปได้แต่การเขียนภาษาไทยเนี่ย มันจะมีสักกี่คนต่างฝรั่งที่เขาแบบ เขียนภาษาไทยได้ฮัลโหลขนาดนี้ฉันเป็นคนไทยฉันยังเขียนผิดเขียนถูกเลยแต่นี่คือมาสะกดคำโอ้โหแบบถูกต้องแล้วก็มาเป็นแบบ ภาษาไทยที่แบบอ่านแล้วคือเป็นภาษาแบบ เหมือนสลับหน้าสลับหลังเหมือนประธานกริยากรรมอะไรเงี้ยเหมือนภาษาไทยที่แบบ Google แปลนึกออกปะ กรณีเนี้ยถ้าเขายอมวิดีโอคอลกับเราให้สังเกตดีๆนะคะวิดีโอคอลเนี่ยถ้าไม่เกิน5นาที10นาทีแล้วอยู่ๆวิดีโอตัดเสียงอึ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 ภาพแบบโหลดช้า slow motion อะไรเงี้ย คือมันมีวิธีการอย่างนี้ค่ะสแกมเมอร์เนี่ยเขาจะไปดูดคลิปดูดวิดีโออะไรก็แล้วแต่ของคนที่เขาแอบอ้างเนี่ย มาใส่ ในกล้องเวลาเขาโทรหาเราแล้วก็ใช้วิดีโอตัวนั้นนะคะ ใส่เข้าไปแล้วมันทำให้ภาพเหมือนเป็นภาพขยับได้เหมือนแบบกำลังวิดีโอคอลกับเราอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงอะ ถ้าถามว่าเสียงแล้วเสียงได้มายังไงถ้าสมมุติว่า ใช้วิดีโอคอลคนอื่นเขาก็ใช้เสียงจริงของเขาอะพูดแต่ว่า ปากกับเสียงที่พูดอะมันไม่ได้ตรงกันไงฮะแต่วิดีโอพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นวิดีโอสั้นแบบ5นาทีไม่เกิน10นาทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆก็ตัดไปพอเราโทรกลับ เขาไม่รับสายค่ะนี่คือสแกมเมอร์ และข้อสุดท้ายเนี่ย พวกนี้พวกมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะจำชื่อเราไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะ ไม่เคยจำชื่อเราได้เลยเรียกแต่ darling honey sweetheart อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็น baby อะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่เรียกชื่อเราแต่ว่าจะเรียกชื่อพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันคุยหลายคนไงมันจำชื่อไม่ได้ว่า คนนี้คือใครอะไรอย่างนี้ยิ่งแบบว่าเวลาโปรไฟล์เราแบบ ไม่มีชื่อเราอะที่เป็นแบบการ์ตูนเป็นอีโมจิเนี่ยมันจำไม่ได้มันก็ใช้ชื่อพวกนี้เรียกเลย sweetheart วันนี้เรียก sweetheart พรุ่งนี้เรียก darling ขนาดเรียกคำพวกนี้มันยังเรียกไม่เหมือนกันเลยแต่ละวันเราก็เคยเจอแบบบางวันมา honey บางวันมา my love บางวันมา sweetheart I love you บอกรักทุกวันบอกจนแบบกูจะเลี่ยนแล้วไม่เคยเจอหน้าแล้วอยู่มึงมารักได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็ เป็นทั้งหมดที่แววรวบรวมมาจาก ที่เราเจอแล้วก็ไปฟังมาแล้วเพื่อนเล่าให้ฟังนะคะก็ลองไปเช็คดูถ้าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยมี2ในทั้งหมดที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ย ให้ มั่นใจ 100% 1000% เลยว่าสแกมเมอร์แน่นอนค่ะอย่าไปหลงเชื่อนะคะยังไงก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณเนี่ยก็แชร์ไปสำหรับใครที่กำลังจะเดินทางสายฝอก็แชร์ไปให้เขาลองมาเช็คกันดูว่าคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยใช่เป็นสแกมเมอร์หรือเปล่านะคะถ้าของใครตรงเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะคะว่าตรงกับข้อไหนแล้วเขามายังไงเนาะจะได้แบ่งปันให้เพื่อนๆคนอื่นที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะยังไงเราก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย